ฮัลโหลครับเอ่อสวัสดีครับผมอันนั้นน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเนยค่ะ
โอเคน้องเนยสวัสดีครับอ่าน้องเนยเห็นเพจ I am Book แล้วบ้างเนาะเห็นมาบ้างเนาะ
ค่ะ
โอเคสวัสดีนะครับน้องเนยแล้วก็อ่า I am Book ของเราก็อ่ามีหนังสือนำเสนอหลายเรื่องแล้วก็หลากหลายประเภทนะครับทีนี้มันก็จะมี service คร่าวๆก็คือที่น้องเนยเห็นเนี่ยก็คือมันมี Silver มี Gold แล้วก็มี Titanium ทีนี้เนี่ยมันมีบริการหนึ่งก็คือคือเราอ่ะมี service ก็คือว่าเลือกหนังสือให้ลูกค้านะครับเอ่อเลือกหนังสือให้ลูกค้าแล้วก็แล้วก็หนังสือเนี่ยอาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้หรือถ้าหนังสือบางมือสองมือหนึ่งบางเล่มมันหมดแล้วมือสองเราก็จะหามาแม้ว่าจะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็จะเราก็จะพยายามหาหรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นเล่มทดแทนแต่เราจะบอกว่าจริงๆเราอยากได้เล่มเล่มนี้สมมติว่าเล่มนี้ชื่อ A แต่เราหาเล่ม A ไม่ได้เราก็อาจจะหาเล่ม B ให้น้องเนยน้องเนยพอเข้าใจนะครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคทีนี้ก็ยินดีมากที่เราได้คุยกันทีนี้น้องเนยมีมีช่วงนี้มีอยากอ่านหรือมีเรื่องอะไรในใจ
อ๋อ อยากรู้เกี่ยวกับพวกความรักอะค่ะ
เรื่องความรักเหรอแสดงว่ามีปัญหามามีปัญหามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ให้เดาให้เดาว่าถ้าเราไม่ทิ้งเขาเขาก็ทิ้งเราอ่ะประมาณไหนเรื่องมันประมาณไหน
อ๋อ เหมือนมี มีคนมาแอบชอบค่ะ
ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
รุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องเท่ากันเพื่อน
เป็นรุ่น รุ่นเนาะ เอ๊ย รุ่นพี่ค่ะ
เป็นรุ่นพี่อ่ะเขามาแอบชอบอ่ะแล้วยังไงแล้วเราชอบเขาหรือยังไง
เราไม่ได้ชอบเขาค่ะ
อ๋อเราไม่ได้ชอบโอเค
ค่ะแต่
คือเราคิดกับเขาอย่างกับอย่างเขาเราคิดกับเขาเหมือนเป็นพี่พี่ชายคนหนึ่งเป็นพี่ที่คณะเพื่อพี่ที่สนิท
ใช่ค่ะ แล้วก็มี ผู้หญิงเป็นรุ่นน้องก็มาชอบอีก แต่ว่าเราก็ไม่ได้ชอบเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
เพราะว่าเรา เรายังไม่ เรายัง ไม่รู้เลยว่า แบบว่าความรักมัน มันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่ายังอยากอยู่คนเดียวอยู่ อะไรแบบ
อ๋อโอเคน้องเนยยังอยากอยู่คนเดียวเอาจริงๆจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีเรื่องความรักก็เป็นสั้นๆน่ะนะครับว่าเป็นความรักของพี่ที่เขามารักเราแอบชอบเราเนี่ยก็เป็นเรื่องดีมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดส่วนรุ่นน้องอ่ะที่มาชอบเราอันนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงนะ
ผู้หญิงค่ะ
เอาเป็นผู้หญิงด้วยก็ก็ไม่แปลกนะเดี๋ยวนี้คือพี่มองว่าอย่างนี้คือความรักมันความรักอะมันไม่มีเพศมันไม่มีเชศเพศชายเพศหญิงมันไม่มีไม่มีอายุมากไม่มีอายุน้อยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันมันมันพี่มองว่ามันมันความรักก็คือรักแหละทีนี้พอเข้าใจละพอเข้าใจความรู้สึกคร่าวๆตอนนี้แล้วคืออึดอัดหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้มีความรู้สึกว่ายังไงอยากอ่านหนังสือหรือยังไง
ก็
อยากถาม
อยาก ก็ก็อยากรู้ว่า
โอเคพี่พี่แนะนำอย่างพี่แนะนำอย่างนี้
เออ อยากรู้แบบแนวทางค่ะ
เอยอยากรู้แนวทางคืออย่างนี้พี่แนะนำให้ว่าหนังสือบางเล่มอ่ะมันมีคำตอบ เออหนังสือบางเล่มมีคำตอบสำหรับบางคำถาม และหนังสือบางเล่มก็มีคำถาม สำหรับบางคำตอบ
ค่ะ
เออทีนี้นะพี่ก็เลยมองว่าอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เลือกหนังสือ ให้เนย ชุดหนึ่ง นะครับ มันก็มีอาจจะมันมีมันก็มีความตื่นเต้นดีนะเพราะเนยก็จะไม่รู้ว่าเนยต้องอ่านอะไรใช่ไหมแต่พี่รู้แล้วแหละว่าอ่ะทีนี้ ก็เดี๋ยวเนยลอง ตอบคำถามพี่นิดเดียวสั้นๆก็ได้นะถ้านึกไม่ออกตอบเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ค่อยเขียนมาในส่งมาใน message ในเพจอีกทีหนึ่งเพจของพี่คือ I am book นะครับ I A M B O O K ถ้าเป็น IG Instagram ก็ I am book แล้วก็เก้าเก้าเก้า สามตัวตองเก้านะ
อ๋อค่ะ
เออเนยบอก ชื่อ นักร้องที่ชอบที่สุดอย่างเร็วมาห้าคน
ก็ต้องเป็นของไทยไหมคะ
ไม่ไทยก็ได้ต่างประเทศก็ได้ได้หมดครับบอกมาเลยห้าคนครับ เร็วๆด้วยนะห้ามคิดเยอะ
จีซองเหลินจิ้น เชลเลอร์ จีโน่เจมิน
นี่นี่ห้าคนแล้วเหรอ
ใช่
ขอคนไทยสักคนได้ไหม
คนไทยเอ่อ คนไทย คนไทยโอ้ยยากจัง
คนเดียวเร็วๆเร็วๆหนึ่งสองสามตอบ
เอ่อ
อยาก
ไบก็ได้ค่ะ
ใครนะ
ไบ
ไบร์ท
จำชื่อจริงเขาไม่ได้อะ
เขาเขาร้องเพลงอะไรเขาร้องเพลงอะไรเขาร้องเพลงอะไร
แต่เขาชื่อไบ คู่กันค่ะ
คู่กันจากจากหนังเรื่องอะไรจากซีรีส์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออซีรีส์เรื่อง
ซีรีส์เรื่องคู่กัน
ซีรีส์คู่กันโอเค ทีนี้เวลาตอบตอบเร็วๆนะเพราะว่าคำตอบที่มันเร็วๆมันคือมันจะไม่ได้กลั่นกรองไงมันจะออกมาจากลึกๆข้างใน หนังที่ชอบห้าเรื่อง ชอบมากอยากดูซ้ำดูซ้ำได้
ชอบ เป็นซีรีส์ได้ไหม
ได้หมดได้หมดห้าเรื่องครับด่วนเลยครับ
คนรักรุ่นพี่บังเอิญรัก เอ่อ ทานไทย ก็ เออ เออ
กี่เรื่องละ
จำหนูจำชื่อไม่ได้อ่ะ
อ่า ประมาณไหนประมาณไหน
มันเป็นซีรีส์วาย
ซีรีส์ <laughs> อ่ะอาจจะเอาที่จำได้มาอีกสัก
หนูไม่ค่อยดูซีรีส์ไทย
เอาซีรีส์ว่าอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เอ่อแค่เพื่อนครับเพื่อน
แค่แค่อะไรนะ
แค่เพื่อนครับเพื่อน
แค่เพื่อนครับเพื่อน
ใช่
เอ่อพระเอกใช่คนที่บอกมาไหมอ่ะใช่
ไม่ไม่ใช่อ่ะพระเอกเป็นอีกคนหนึ่ง
อ่ะ อ่ะถ้างั้นพระเอกที่ชอบห้าคนพระเอกหนังหรือละครหรือซีรีส์ที่ชอบห้าคนแบบเร็วๆไทยหรือใครก็ได้โลกนี้ใครได้หมด
ไทยเลยไทยใช่ไหม อ่าได้ค่ะตอนเอาตอนนี้นะคะ
เอาตอนนี้เลยห้าคนลูกด่วนเลย
ณนนท์ โอม หยินวอพร้อมค่ะ
โอเคสถานที่ที่อยากไปมากถ้าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเวลาอยากไปห้าที่เดี๋ยวนี้เลยตอบมาห้าที่ครับ
เป็นในประเทศก็ได้หรือว่า
ในประเทศก็ได้นอกประเทศก็ได้จะหิมาลัยจะฟูจิจะเอเวอเรสต์ได้หมดห้าที่ครับ
เอ่ออยากไปโซล
โซลครับหนึ่ง
อยากไปโตโตเกียว
โตเกียวสองครับ
อยากไปปารีส
ปารีสสามครับ
อยากไปสมุย
สมุยสี่ครับ
อยากไปมาลดีฟค่ะ
มาลดีฟห้าครับอาหารที่ชอบห้าอย่างไม่ต้องคิดมากอีสานไทยอีสานต่างประเทศได้หมดครับห้าอย่างเร็วๆครับ
ซูชิ
ซูชิหนึ่งครับ
ส้มตำ
ส้มตำสองครับ
ยำ
ยำสามครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกสี่ครับ
แล้วก็ซาลาเปา
ซาลาเปาย้อนกลับไปถามยำนี่ยำอะไรครับหรือยำอะไรก็ได้ครับ ยำผล
ยำยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นโอเค อ่าสถานที่แล้วนะครับอ่าด้านนักแสดงนักแสดงบอกแล้วใช่ไหมห้าคน
บอกแล้วค่ะ
บอกแล้วทีนี้คิดว่าคิดว่าอีกห้าปีจากนี้เนี่ย เราจะไปอยู่ไหนทำอาชีพอะไรเอาคำทีละคำถามมันมีคำถามย่อยนะคิดว่าอีกห้าปีจากนี้เนี่ยเราจะทำอาชีพอะไรครับ
อืม อาจจะ เออคือตอนนี้หนูเรียนวิศวะใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ว่าหนูแบบไม่ได้อยากไปทางที่หนูเรียนอยู่
ใช่ครับ ครับ
มันก็อาจจะ อาจจะสอนสอนพิเศษก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นติวเตอร์อะไรแบบ
ออกมาเป็นติวเตอร์ครับแล้ว อ่าคิดว่าอีกห้าปีจะไปอยู่ที่ไหนครับจังหวัดไหน
อาจจะอยู่บ้านเกิดค่ะแต่ว่าอยู่
อยู่บ้านเกิด โอเคโอเคเอ่อคิดว่าอีกห้าปีจะ
ใช่ค่ะ
มีแฟนหรือแต่งงานไหม
อาจจะอยู่คนเดียว
อาจจะอยู่คนเดียวโอ้น้องเนยจะอยู่คนเดียวเหรอมีคนมาชอบตั้งเยอะแยะนะ
<laughs> แบบยังอาจจะยังไม่พร้อมค่ะ
อาจจะยังไม่พร้อมโอเคโอเคครับแล้วก็ อาชีพในฝันถ้าสมมุติว่าไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษาไม่ได้เกี่ยวกับพื้นเพข้างหลังอาชีพในฝันอยากจะเป็นอะไรครับ ครูสอน
นักร้องค่ะ
อะไรนะ
<laughs> นักร้อง
นักร้องเออทำไมไม่อยากเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ choreograph อะที่ออกแบบท่าเต้นอะอยากเป็นไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เต้นเก่งค่ะแต่ว่าชอบร้องมากกว่าถ้าให้เลือกเต้นกับร้องชอบร้องมากกว่า
โอ โอเค ชอบร้องมากกว่าโอเคงั้นคำถามสุดท้ายนะครับงานอดิเรกที่ชที่ชอบทำ คือทำอะไรครับ
ฟังเพลงค่ะ
ฟังเพลงโอเคโอเคโอเค จากข้อมูลนี้นะคร่าวๆนะแต่จริงๆแล้วพี่มี list ข้อมูลอยู่แต่ว่าพี่คุยกับเนยไงก็เลยถามสิ่งที่เนยชอบแล้วก็ แล้วก็เป็นอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเลือกหนังสือไปให้ทีนี้ ถามน้องเนยนิดนึงว่า Silver Package คือเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ คือหมายความว่าพอน้องเนยเลือกแพ็กเกจแล้วก็ทั้งหมดนี้จะ net set ก็คือว่าพี่ราคาพร้อมส่งพี่เลือกหนังสือไปให้พร้อมส่งด้วยนะครับอาจจะ Silver Package คือ หนึ่งพัน Gold Package คือ สองพัน แล้วก็ Titanium Package คือ ห้าพัน บาทน้องเนยเลือกแพ็กเกจไหนเอ่ย
เอาเป็น Silver ก่อนก็ได้ค่ะ
Silver หนึ่งพัน นะ คือจะรวมค่าส่งด้วยหนังสือมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้นะ เพราะว่าบางบางทีน้องเนยอาจจะเหมาะกับมันมีหนังสือเล่มนี้มันพิมพ์ไปหมดแล้วมันเหลือแต่มือสองมันต้องใช้ก็ต้องใช้แต่พี่จะพยายามเลือกให้ดีที่สุด นะครับโอเคครับยินดีที่ได้คุยกับน้องเนยนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับแล้วหวังว่า เราจะได้คุยกันอีกนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอย่าลืมนะครับ I am book นะ I A M B O O K หรือ IG ก็คือ I am book แล้วก็เก้าเก้าเก้านะครับส่ง message หรือข้อความมาได้ direct message ได้ในนั้นนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะเดี๋ยวพี่อาจจะส่งคำถามไปอีกครั้งหนึ่งน้องเนยก็ตอบด้วยละกันถ้าถ้าว่างตอนไหนก็ตอบตอนนั้น
ได้ค่ะ
นะครับยินดีได้รู้จักครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าหากว่าพระรามอกหัก